คุณอยากส่งต่อโลกแบบไหนให้กับคนรุ่นถัดไป ไม่ว่าโลกแบบไหนที่คุณคิดก็เป็นจริงได้ ถ้าเราทุกคนเริ่มทำในสิ่งเล็กๆ ที่ทำเองได้ในทุกๆวัน แค่คุณเปลี่ยนมาใช้หลอดกระดาษ ก็สามารถช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆได้ เปลี่ยนมาดื่มน้ำจากขวดที่ใช้พลาสติกน้อยลง ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก ทำให้โลกสมดุลขึ้น เปลี่ยนมากินไอศครีมจากซองกระดาษ ช่วยลดพื้นที่สำหรับฝังกลบขยะ ทำให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น หรือเปลี่ยนมาดื่มกาแฟจากกระป๋องที่รีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยโลกประหยัดพลังงานได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยรักษาทรัพยากรให้รุ่นถัดไป วันนี้ เนสเล่อยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคน ให้กับโลก ด้วยการเริ่มต้นเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใหม่ ให้รีไซเคิลได้ทั้งหมด เพื่อโลกที่ยั่งยืนในวันนี้ และอนาคตที่ดีของรุ่นถัดไป เล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ ทุกความใส่ใจเปลี่ยนโลกได้